สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาแชร์การล้างมือ 6 ขั้นตอนนะคะ ว่าเราต้องล้างมือยังไง มาดูกันค่ะ ทีละขั้นเลยและพยายามจำให้ได้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการนำฝ่ามือทั้งสองนะคะ มาประกบกันนะคะ ตอนที่เราล้างมือเป็นการประกบฝ่ามือนะคะ แล้วก็ล้างอย่างนี้ถูนะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ การล้างมือเนี่ย ล้างให้ได้สัก20 วินาทีถึง 2 นาทีนะคะ ก็จะดีค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของ น้ำมันมะพร้าวนะคะ มันก็จะไม่ทำให้ผิวของเราแห้ง แต่กลับทำให้บำรุงมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นยิ่งล้างผิวยิ่งเนียนนุ่มกระชับ แล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ ที่สำคัญเด็กก็ใช้ได้ ก็ต้องเลือกของดีนิดนึงนะคะ เอาเป็นว่าขั้นตอนที่ 1 คือใช้ฝ่ามือกับฝ่ามือนะคะ ประกบกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถูนะคะ นี่คือขั้นตอนที่ 1 ของการล้างมือค่ะ และขั้นตอนที่ 2 ของการล้างมือ นั่นก็คือการใช้ฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือบนถูฝ่ามือล่างนะคะ ถูอย่างนี้นะคะ ถูฝ่ามือล่างไปนะคะ เห็นไหมคะ ฝ่ามือบนถูฝ่ามือล่าง นี่คือขั้นตอนที่2นะคะ ถูไปอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ทั่วทั้งมือของเรานะคะ สะอาด เพราะว่าบางคนล้างมือแบบลวกๆนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าล้างแล้วมันไม่ใช่นะคะ ไวรัสยังเกาะติดเต็มเลยนะ อย่างที่เราเคยเห็นคลิปกันนะคะ และขั้นตอนที่ 3 ก็คือใช้นิ้วของเรานะคะ ใช้นิ้วถูซอกนิ้วนั่นเองค่ะ ใช้นิ้วนะคะ ถูซอกนิ้วของเรานะคะ สลับกัน นะคะ ถู ตั้งแต่โคนนะคะ จนถึงปลายเลยนะคะ ถูเข้าไปค่ะ ถูซอกนิ้วค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนที่ 3 ค่ะ และขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็คือใช้หลังนิ้วของเรานะคะ มาถูกับฝ่ามือของเรา นี่นะคะ หลังนิ้วเห็นไหมคะ เพราะว่าตรงหลังนิ้วนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เราก็ต้องใช้หลังนิ้วนี้นะคะ มาถูกับฝ่ามือของเรานะคะ ถูอย่างนี้นะคะ ถูกับฝ่ามือของเรา เห็นไหมคะ นี่ก็คือขั้นตอนที่ 4 ค่ะ และขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือใช้ นี่ค่ะ ฝ่ามือของเราถูนิ้วมือของเรานะคะ ถูไปเลยค่ะ แบบนี้2 นาทีแน่นอนค่ะ และขั้นตอนที่ 6 นะคะ ก็คือปลายนิ้วของเรานั่นเองนะคะ ปลายนิ้วของเราก็คือถูแบบขวางฝ่ามือของเรานะคะ ก็ต้องถูด้วยนะคะ เอาปลายนิ้วเนี่ยค่ะ ถูขวางฝ่ามือของเราอย่างนี้นะคะ คราวนี้มือของเราก็จะสะอาด สวยนุ่มนะคะ ชุ่มชื้น เนียนนุ่ม ทั้งมือแล้วนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ต้องพิถีพิถันกันนิดนึงนะคะ นี่คือการล้างมือที่ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี จากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ส้มมะกรูดนะคะ และยังมีสารสกัดจากมอลต์นะคะ ที่อยู่ใน Hand Soap นะคะของ Atomy ค่ะ อันนี้บีแนะนำเลยนะคะ ใช้แล้วไม่ผิดหวังจริงๆ เพราะว่าลูกก็ใช้ได้ ที่สำคัญไม่มีสารกันบูด สารซัลเฟตนะคะ แล้วก็ไม่มีการใส่สีนะคะ ไม่มีการแต่งกลิ่น ไม่มีแบบว่าพวกสารที่แบบเจือปนเข้าไปอ่ะ คือแบบธรรมชาติจริงๆ อยากให้ลองใช้เนาะ แล้วเดี๋ยวไหนจะมาแชร์ให้ดูว่าเราจะใช้ยังไงให้มันแบบประหยัดนะคะ ฉะนั้นเศรษฐกิจอย่างนี้รีบไปแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ สมัครเป็นสมาชิกฟรีกับ Atomy สมัครฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีรักษายอดรายเดือน เมื่อเรามีรหัสของเราแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้บริโภค นักธุรกิจ หรือว่ารูปแบบบริษัทนิติบุคคลนะคะ เราก็จะมีรหัสนี้เข้าไปสั่งซื้อสินค้าในเว็บไซต์ของ Atomy นะคะ ไม่ต้องไปซื้อต่อจากใครค่ะ ซื้อเองได้โดยตรงจากบริษัทในราคาที่เหมือนว่าเราซื้อราคาโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ได้สินค้าในราคาที่ถูก สามารถใช้ในองค์กรของเราในบ้านของเรานะคะ แล้วก็ซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆ แนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ และในเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ เป็นธุรกิจออนไลน์ให้กับเราได้เลยนะคะ เป็นอาชีพที่เราสามารถ work from home ค่ะ ทำงานจากได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาที่ลิงก์ข้างล่างหรือว่าโทรมานะคะ ที่ call center นะคะ ของศูนย์ของเรานะคะ วันนี้บีก็ลาไปก่อนค่ะ บีนะคะ บางนา Happiness Center ศูนย์การเรียนรู้อย่างเป็นทางการของ Atomy ค่ะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ